สบายดีพี่น้องมื้อนี้อยู่ตลาดนาคำพี่น้องพาพี่น้องมาตลาด ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้องไป ตลาดนาคำพี่น้อง มันของขายเลยพี่น้อง เจ้าขาย อันนี้ขายเนื้อ ของขายหลายเลยพี่น้อง แตกต่างกับตลาดไทยเลย หนังเค็มก็มี อ้าวม่วง เสือโพพี่น้อง เสือโพเสือโพจะเอาอย่างนะ ของแซ่บเลยน้องนะ หนังเค็ม เวิร์ดได้พี่น้องตลาด ตลาดนาคำใกล้บ้านข่อย ของขายมันสด ตลาดสดพี่น้องตลาดนัด อันยังไง อืมมีแต่วันอังคารวันพุธพี่น้อง โอ้ฟังเนี่ยขายไข่มดแดง มีแต่สดๆ
นั่นน่ะมีวันอังคารกับวันเสาร์
อืมมีแต่วันอังคารกับวันเสาร์วันอื่นบ่มี ไก่เป็นโตพี่น้องเบิ่งยาวๆพี่น้อง พาลูกสาวมาพี่น้อง พาลูกสาวสองสาวมาตลาดนัด พาลูกสาวมาซื้อของ ตลาดนัดนาคำพี่น้องของขายหลายๆ มองเลยเจ้าขายปลาเนี่ยพี่น้อง ปลาเน้นได้เนี่ย นี่ปลาเน้นพี่น้อง ปลาเน้นโลเท่าไหร่ไอ้ โลหก
เอาปลานิลเห็นแน่ โลเท่าใด
โลสหกพัน โลสหกพันอย่างโลละร้อย ร้อยปลาย อยากปลาเน้นง่ายๆพี่น้อง น้ำอ้อยปั้นพี่น้อง น้ำอ้อยสด โอ้แดดแดด ในมักบกพี่น้อง <laughs> ในมักบก ผักขะแยงบ่นี่ ใหม่ๆเนาะ กับ ชุดถ้วยเท่าไหร่นี่ ข้าวโพดพี่น้อง น้องเค็ม มันกองเลย วันศิลป์บ่แม่มื้ออื่น อืม เดี๋ยวมาซื้อข้าวโพดพี่น้อง น้อง น้องเพิ่งซื้อคัพเค้กพี่น้องก็น้องภูน้องน้องผู้ น้องผู้อย่างอยากจะอยากจะ อันจักบาทเองเนี่ย อันละห้าพัน ยี่สิบบาทพี่น้อง อันละยี่สิบบาท ในลูกสาวของเนี่ยพี่น้อง สาวเพิ่ง อันนี้สาวผู้ นั่นน้องผู้ไปแล้ว ได้บ่ พอดีบ่ มักมักอยู่บ่ล่ะ เออได้จ่อให้บ่เนี่ยลูก มักบ่ มักก็เอาให้เพิ่นใส่เสื้อให้รถใส่ถุงให้ งามเลยพ่อว่าแบบนั้นนะเอารถ
บ่ได้หันมีแต่ตัวใหญ่
มักตัวนั้นก็เอา จ่ายเงินเพิ่น บักเตี้ย เตี้ยไปแล้วผมพี่น้อง ได้กางเกงแล้วพี่น้อง ได้กางเกงตัวหนึ่งตัวละห้าสิบพันพี่น้องสองร้อยบาท เกงเบิ่งพ่อส่งให้พ่อเบิ่งเนาะกางเกงนะ ตัวห้าสิบพันนะ เกงวัยรุ่นพี่น้องเกงขาเข่ง วัยรุ่นลาวเขากำลังฮิตกัน จับย่อพ่อเบิ่งดูกางเกง นี่ได้พี่น้องงามอยู่นะตัวละห้าสิบพันตัวละสองร้อยพี่น้อง ไปะ เอาอะไรพี่น้องตัวหนึ่งคุณแม่เพิ่นถือ ซื้อกางเกงให้เพิ่น ไป สิไปซื้อกระดูกต้มข้าวเปียกอีกพี่น้องเอ้ย ซื้อกระดูกหมูมาต้มข้าวเปียกข้าวเปียกมีแล้วอยู่เฮือน ซื้อ ต้มข้าวเปียกซื้อเพิ่นกินพี่น้อง เฮิงๆมาเทื่อหนึ่งเพื่อสิได้มา สาวมาซื้อพี่น้อง สาวน้อยลาว ไปสาวเพิ่งไป ยาสระหัวได้พี่น้องนะ ยาสระผมนั่นนี่ขายแบบนี้ ตลาดแรงนะครับพี่น้องมีวันเสาร์กับวัน วันเสาร์กับวันศุกร์ นาคำใกล้ๆนี่พี่น้องใกล้บ้านโพธิ์สีแก้ว ไปเครื่องสำอางทางนี้ มีทุกอย่างพี่น้อง กันมีเงิน มาได้ของเล่นนะ ซื้อกระดูกหมูพี่น้อง ซื้อกระดูกหมูมาต้มข้าวเปียก ไปซื้อกระดูก ได้เลยพี่น้อง
แน่บ่แม่
ของที่เอาไปซื้อมันนี้ได้แล้ว สิเมื่ออะไรพี่น้องนี่ ไปนี่พี่น้องของที่เราได้ กระดูกหมูไปต้มข้าวเปียกให้น้องผู้น้องเพิ่งกินพี่น้อง
พักมีหรือบ่ผูก
ไป
อยากขึ้น
หามขึ้นคันนี่ลูก พ่อย เอาล่ะขึ้นคันนี่ลูกพ่อ ไปไปไป กลับก่อนพี่น้อง